เดี๋ยวถ่ายกล้อง
โอ้ยเสียงเราเนี่ยเลย
อยากลง YouTube อีกแก มีมึงก็จะไม่ดูนะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ เรามาเตะบอลครับที่เบเกอร์อารีน่าครับ นี่ครับ ทีมวัยชราครับ
สู้ๆครับ
<laughs> ทีมวัยชรานะครับนี่ครับนี่ครับวัยชราครับโอ้มีแต่คนแก่ครับ <laughs> มีความดันปนมานิดนึงครับ โรนัลดินโญ่เดินมาแล้วครับตบมือเลยครับ <laughs> มาจากปารีส
อันนี้ตัด
นี่ครับรอ
กันเมียดึงหัว
รอดูนะครับ ครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่าเราจะเตะตอนไหนครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามครับที่เบเกอร์อารีน่าครับ ครับผมนี่ครับ ก็ซ้อมสักประมาณสัก2 นาทีนะครับ แล้วก็เตะกัน ยืดแข้งยืดขาก่อนนะครับตอนนี้ ครับรอดูนะครับ
ไหนพี่ กูจำภาพไปเลยครับช่างภาพ
ว่ามึงไม่ได้เหนื่อยเตะบอลหรอกว่ามึงเหนื่อยวิ่งตาม จิตตะกงอยู่เลย
มันเจ็บไร
What the fuck?
ไปใจ ไปกันไป ออก มา ถอดเลยถอดเลย เสื้อเหลืองก็ถอด เสื้อเหลือง
กลัวหลงนี่ไหม
เอาเขาหลงเห็นไหม ถอดถอดถอดอย่ายียา โชว์หุ่นหน่อย เป็นไงสุดยอดไหมครับหุ่นครับโอ้นักกีฬาทีมชาติครับ โอ้โห ขึ้นหลังครับตะโก้ได้บอลครับตะโก้ยิงสาดขึ้นมาเปิ้ลปล่อยหลุดหลังโกไป ตามไม่ทันแล้วครับ ด้วยจากน้ำหนักตัวมาก ตามบอลไม่ทันครับ
ยืนรอแม่
เจ้าจอร์จมันยอดมาก โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
มึงอยู่ไหนก่อน เนี่ยเร็ว
ครับก็บอกตอนนี้ก่อนครับ นักกีฬาหมดแรงครับ ฝากติดตามช่องโอนไว channel ด้วยครับ ครับสวัสดีครับ
จ้ะ